สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับปู่เจครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เป็นไงวันนี้บรรยากาศข้างนอก มีใบไม้ด้วย
บรรยากาศดีครับ ผมว่าวันนี้ก็น่าจะ มีเรื่องราวดีๆ สนุกๆมาฝาก
แต่มีสาระนะ
ใช่ครับโอเคอยู่แล้ว
มีสาระมากเลยวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับปู่เจนะครับ
อ่า ครับ
ที่เรียกว่าอยู่ในวงการธุรกิจเครือข่ายมานานมาก แล้วในวงการเครือข่ายเนี่ยเขามักจะคุยกันว่า พูดกันถึงเรื่องของ passive income โอ้โหได้ยินบ่อยมากเลยไปที่ไหนเขาก็จะพูดกันเรื่องเนี้ย
ก็ Passive Income มันก็เป็นลักษณะ พิเศษของอาชีพเครือข่าย
อืม
นะเพราะว่า ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย หลายๆคนเข้ามาทำเพราะว่าต้องการ ข้อนี้นะก็คือในเรื่องราวของ Passive ก็คือหยุดทำงานได้
อืม
แต่รายได้ก็ ยังเข้ามาต่อเนื่องแบบสม่ำเสมอ
ก็เรียกว่ามันสามารถทำให้เป็นอิสระในด้านเวลาได้
ครับ ครับ
อิสระด้านการเงินได้
ครับ
คนก็เลยแบบแสวงหาแต่ว่าของปู่มีหนักกว่านั้นอีกนะ
ครับ
บอก passive เนี่ยผ่อนได้ด้วยเหรอ มันไม่ใช่รถยนต์นะปู่ <laughs> มันไม่ใช่รถยนต์นะ
ก็คือ
มันยังไง
ก็คือธุรกิจเครือข่ายอาจารย์ผมถึงบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มีความพิเศษในหลายๆเรื่อง
อืม
เรื่องหนึ่งก็คือว่าการเริ่มต้นเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะมันสามารถที่จะทำได้เท่าที่เรามีความพร้อม
ครับ อืม
ทั้งเรื่องของเวลาก็ดีทั้งเรื่องของเงินทุนก็ดี
ครับ
มันเริ่มต้นที่จะทำได้เลยโดยการบริหารจัดการให้มันเหมาะสมกับ เขาเรียกว่า network ชีวิต
ครับ
กับ network ธุรกิจอ่ะมันต้อง balance กันไปได้ด้วยกัน
ขยายหน่อย ขยายหน่อย เดี๋ยวงง
ก็คือว่าถ้าเป็นธุรกิจอื่นอ่ะโอเคถ้าเป็นธุรกิจทั่วๆไป
ครับ
อาจารย์จะเปิดร้าน ขายเสื้อผ้า
อืม
หรือเปิดร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่
อ่า
มันต้องลงทุนให้เบ็ดเสร็จก็คือของทุกอย่างต้องครบ
ครับ
ถึงจะเปิดกิจการได้
อืม
แต่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าอาจารย์มีต้นทุนเท่าไหร่ ก็สามารถที่จะเริ่มต้นทำได้เลย
อืม
นะทำได้เลยเช่น วันนี้เนี่ย เรามีเงินแค่การเปิดโค้ดหรือว่าสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกับบริษัท
สมัครเข้ามาเป็นสมาชิก
นะครับ
ซื้อสินค้าเขา
แต่ ใช่แต่ยังไม่มีความพร้อมในเงินทุนที่จะไป ไปซื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะไปซื้อสินค้ามาเยอะๆนะหรือว่าซื้อมาเป็นหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างนี้นะเรามีเงินแค่ซื้อสินค้าเล็กน้อย200-300หรือว่า1,000
อืม
2,000อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะเริ่มธุรกิจได้เลย
อ่าฮะ อ๋อก็คือ
นะครับ
ไม่จำเป็นถ้าเป็นธุรกิจอื่นทั่วๆไปเนี่ยต้องลงทุนเป็นหลักหมื่นหลักแสนนี่แหละเอาสมมติว่าผมจะขายลูกชิ้น
ครับ
แล้วก็ผมก็ต้องไปซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ซื้ออุปกรณ์
ครับ
แล้วก็ซื้อลูกชิ้นมาโอ้โหรวมๆแล้วก็เป็นแสนแล้วนะ
ใช่ก็เยอะ
อ่า
คือมันต้องครบนะคือมีรถเข็นก็จริง
ครับ
มีเตาปิ้งลูกชิ้นก็จริงแต่มันต้องมีลูกชิ้นด้วย
อ่า ถูก <laughs> เออ
<laughs> เห็นไหม มันต้องพร้อมหมด
นะฮะ
นะครับแต่ว่าในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยสมมุติว่า ผมเปิดโค้ดสมัครเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทที่ผมตัดสินใจเข้าไปร่วมธุรกิจกับเขา แล้วผมก็สามารถที่จะศึกษาหาข้อมูลสามารถที่จะคุยกับเพื่อนๆได้เลย
ทำธุรกิจได้เลย
ทำได้เลย
ครับ
โดยตัวผมเองยังไม่ลงทุนอะไรเลยเพราะอาจจะไม่มีความพร้อมในการที่เช่นเรื่องของการซื้อสินค้ามาใช้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมยังไม่มีทุนที่จะซื้อสินค้ามาใช้ด้วยซ้ำบางครั้ง
อืม
แต่ว่าผมก็สามารถที่จะ
ขยายได้แล้ว
คุยกับเพื่อนได้
อ่า
แนะนำเพื่อนได้
อ่าฮะ
โดยอาศัย ถ้าตัวเองยังไม่ค่อยมีความรู้ความสามารถเท่าไหร่ก็อาศัย upline หรือคนที่มา แนะนำเราเนี่ยเป็นตัวช่วย
ใช้ฟรีด้วย
ก็ใช้ upline ฟรี แต่อย่าลืมนะเวรกรรมมีกิม
<laughs> ฟรีใช่ไหม
downline ก็จะมาใช้เราฟรีเหมือนกัน
<laughs> เอาเหรออันนี้เรียกว่าการสร้างวัฒนธรรมเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นเอา
ถ้าคุณใช้
ควร
upline ฟรีเนี่ยเดี๋ยวคุณก็เป็น
อ่ะ
upline
อ๋อ
เมื่อไหร่ที่คุณเป็น upline คุณก็จะรู้สึกว่าเวรกรรมมีจริง
<laughs> อันนี้ใช่ไหมที่ก็พูดกันบ่อย
downline ก็จะใช้คุณฟรีเหมือนกัน
ๆอ่าฮะ
ถ้าคุณใช้ upline เยอะ
อืม
เดี๋ยวคุณก็โดน downline ใช้เยอะเหมือนกัน
<laughs> เพราะฉะนั้นควรทำไง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นความสุขของ upline นะ upline เนี่ยถ้าเกิดว่า
ครับ
มี downline เนี่ยนะคือ เข้ามาเนี่ยนะขอคำปรึกษาขอคำ ชี้แนะชี้นำเยอะๆนะครับ upline ก็จะมีความสุข
อืม ครับ
เพราะมันเป็นตัวชี้วัดว่าธุรกิจกำลังเติบโต
อ๋อ
แต่ถ้า upline คนใดก็แล้วแต่ไม่มี downline มายุ่งด้วยเลย
<laughs> อันนี้แสดงว่าธุรกิจไม่ work ละ
ก็ลองพิจารณาตัวเองดู
<laughs>
ว่าทำไม ไม่มีใครคบฉันแล้วเลย หรือว่าเอ๊ะ downline ฉันทำไมไม่เข้าใกล้ฉันเลยนะแสดงว่าเราเป็น
เออ
upline ที่มีรังสีอำมหิตไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
อ่าประมาณนั้น
หรือไม่ก็
เอาเดี๋ยวไปไกลย้อนกลับมาตรง passive
เอา
ผ่อนได้ก่อน <laughs> เดี๋ยวไปหลายเรื่อง
โอเคโอเค นะ Passive ผ่อนได้ก็ผมหมายถึงว่าวันนี้ เราเนี่ยต้องในคนที่เข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ตั้งเป้าหมายกันที่อย่างน้อยนะเดือนละ
ครับ
100,000 บาท
100,000 บาท
รายได้ ครับ
ว่าเป็นเล่นไปนะ
มันไม่ได้เล่นอาจารย์เพราะว่าปัจจุบันนี้มีรายได้ต่ำกว่า 100,000 บาทมันเป็นคน เป็น
ข้างนอกใน100,000 บาทนี่ต้องเรียนจบอะไรมา ข้างในคุยกัน100,000 บาทเนี่ยมันรู้สึกมันง่ายเกินไปเปล่า
อันนั้นผมก็ไม่ทราบนะผมไม่ได้เกี่ยวว่าอาชีพอะไรแต่ผมหมายถึงว่าปัจจุบันเนี้ยถ้าเราเองเนี่ยมีรายได้ต่ำกว่า
ครับ
100,000 บาทต่อเดือน
ครับ
ผมว่าน่าจะปี2ปีนี้อาจจะต้องไปลงทะเบียนคนจน
<coughs> ทำไม
ก็รายได้ 100,000 บาทมันแค่อยู่ได้นะมันไม่ได้หมายถึงคนที่มีฐานะปานกลางหรือคนรวยนะ
อืม
คนรวยก็รวยกันเป็นแสนล้านก็รวยกันเป็นล้านล้าน
ครับ
และวันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยยังหารายได้ถ้าเรายังมีรายได้ต่ำกว่า 100,000 บาทผมถามจริง ปัจจุบันเนี่ยมีรายได้เดือนละแสน
อืม
ขับรถยุโรปได้ไหม
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ไงซื้อบ้าน3 ล้าน 5 ล้านได้ไหม
ก็ลำบากนะ
ก็นั่นแหละดิ
อืม
ผมถึงบอกว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างน้อยรายได้ขั้นต่ำต้อง 100,000 บาท
โอ้แต่คนมีความรู้สึกว่า100,000 บาทมันเยอะนะมันหายากนะ
ก็เขาไม่เคยเชื่อว่าเขาหารายได้เดือนละแสนได้ไง
อืม
พอเห็นโอกาสทำอะไรที่มันมีรายได้เดือนละแสนก็บอกว่าไม่เอาไม่ใช่ฉันฉันมันต้อง 30,000 เท่านั้น
<laughs> จริง
อันนี้ถ้าฉันทำเนี่ยมันได้เป็นแสนเลยนะ
ๆอ่า
แสดงว่าไม่ใช่ฉัน
มันเกิน
เพราะฉันเนี่ยเกิดมาตั้งชีวิตน่าจะไม่เกิน 30,000
ประมาณนั้น
ก็ความคิดมันบล็อกเอาไว้แค่นี้
อ๋อ
ก็ในเมื่อคุณไม่เชื่อว่าคุณสามารถที่จะสร้างรายได้เดือนละแสนได้อะ
อ่าฮะ
เอาแล้วมันจะมาได้ไงอ่ะ
อ่า
ก็คุณปิดกั้นมันทุกอย่าง ก็บอกชีวิตเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนที่เราคิดไง
ครับ อืม
ถ้าเราคิดว่า 30,000 ก็ 30,000 เราคิดว่า 50,000 ก็ 50,000 คือเราคิดอะไรมันถูกหมดไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วความคิดอ่ะ
อืม
ถ้าเราคิดว่าทำได้มันก็ได้คิดว่าทำไม่ได้มันก็ถูก
อ่าฮะ
แต่ทีนี้คำว่า passive เนี่ยนะ ที่บอกว่าตั้งกันที่เดือนละ 100,000 บาท
ครับ
สม่ำเสมอต่อเนื่องเข้ามาตลอดหมายถึงรายได้แบบ passive ก็คือเช่นทำมาสัก
ระยะหนึ่ง
1 ปีถึง3 ปี
ครับ
นะหรือว่าทำช้าสุดแล้วนะ5 ปี
อืม
5 ปีมีรายได้นิ่งๆอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทโดยอะไรครับโดย ทำงานก็ได้ไม่ทำก็ได้
อืมอย่างวันเนี้ยอาจารย์ก็มีเวลามานั่งคุยกับผมแบบนี้
หรือว่าหยุดทำได้ ใช่
เรียกว่ามีอิสระด้านเวลา
ใช่
ครับ
นั่นแหละก็มีรายได้เดือนละแสนแบบ passive income ที่ว่ามันผ่อนได้เนี่ยก็หมายถึงว่า เราตั้งกันที่เดือนละแสน
อืม เราจะไปที่100,000อ่าฮะ
แต่ ว่าเราสามารถที่จะผ่อนเท่าที่เรามี
อืม
ก็คือสร้างองค์กรอะทำธุรกิจอะ
ครับ อ่าฮะ
เช่นเดือนเนี้ยเรามีเงินแค่ 2-3 พันบาท
ครับ
ในการทำธุรกิจเราก็จัดสรรเอาไว้ 3,000 บาทเราอย่าให้ครอบครัวกระทบเราก็มาบริหารจัดการว่า
อืม
เราจะ ใช้สินค้าเท่าไหร่ ไป นัดเจอเพื่อนกินกาแฟกันเท่าไหร่
อืม
อะไรอย่างเงี้
บริหารจัดการเงิน
ยเป็นค่าใช้จ่ายว่าวันเดือนเนี้ยเรามีเงินที่จะลงทุนในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยแค่ 3,000 บาท
ครับ
เราก็บริหารจัดการ 3,000 บาทตรงนี้ของเรา
อืม
เดือนหน้าเรามี 5,000 บาทเราก็บริหารจัดการ 5,000 บาทของเราเดือนต่อไปเรามีแค่ 1,000 บาทเราอาจจะมีอุบัติเหตุโน่นนี่นั่นมีปัญหาอะไรขึ้นมาเหลือแค่ 1,000 เราก็บริหารจัดการทำเท่าที่ทุนเรามีคือ
อืม
1,000 บาท
ครับ
เนี่ยเมื่อก่อนอาจจะขับรถไปเป็น100 กิโลไปเจอเพื่อนบ้างไปปาร์ตี้
อ่า
ได้ พบปะกันคุยกันเรื่องชีวิต
อืม
คุยกันเรื่องการเรื่องงาน เสร็จแล้วก็ได้คุยกันเรื่องของธุรกิจบ้างเล็กน้อยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเป็นพันสองพันแต่วันนี้เรามีแค่พันเดียวเราก็อาจจะนัดคุยใกล้ๆบ้าน
อืม
นัดกินกาแฟกันอเมซอน
อ่ะโห
แก้วละ40 บาท
อ๋อ
ใช้ AIS ก็ลดได้อีก <laughs> ใช้ True Move ก็ลดได้อีก
อ่า
อะไรก็แล้วแต่นะก็ save ที่สุดแล้วก็เผื่อว่า 1,000 บาทเราก็สามารถที่จะทำธุรกิจได้
อืมก็บริหารจัดการได้
หรือไม่ก็เดือนนี้ไม่พร้อมเลยที่จะออกไปจากบ้าน
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มคนเก็บตัวกลุ่มคนไม่ชอบไปสังสรรค์กับใคร
อ่าฮะ
ไม่ใช่มีปัญหาเรื่องโควิด แต่ว่ามีปัญหาเรื่องไม่ค่อยมีตังค์
<laughs> ก็เลยเก็บตัว
<laughs> ใช่ก็เลยเก็บตัว
<laughs> แล้วทำไงแล้วทำไงวิธีการนี้อ่า
อยู่กับบ้าน ก็ใช้
อ่าโทรเอา
โทรศัพท์เป็นการบริหารจัดการธุรกิจก็โทรหาคนโน้นโทรหาคนนี้คุยกับเพื่อน
อืม
เอาง่ายๆเลยที่คว้าใส่เน็ตเวิร์กเนี่ย
ครับ
ท่านอาจารย์กองคำเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยอ่ะ
อ่าฮะ
ต้นทุนในการทำธุรกิจเนี่ยโหตั้งแต่โควิดมาเนี่ยผมว่า
ถูกมาก
มันก็ดีนะมัน
เอ๊ะตกลงดีใช่ไหม
ดีมันทำให้เรา save
<laughs> ตกลงโควิดมานี่ดีใช่ไหม
ดีมันทำให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนวิธีการ
ครับ
ในการทำธุรกิจนะแบบใช้ social network ใช้เครื่องมือเป็นตัวช่วยเยอะ
อือฮึ
เช่นเหมือนวันนี้เนี่ยนะแทนที่เราจะไปจัดคอร์สจัดแคมป์กันในต่างจังหวัด
อ่า
นะไปเช่าโรงแรมแล้วก็ให้ทีมงานนัดคนมามีค่าใช้จ่ายกันครั้งหนึ่งเป็นหมื่น
ครับ
เราก็มานั่ง
มานั่งกินกาแฟกันอย่างนี้
ไลฟ์สดกินกาแฟกันอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ผมมองว่านี่ต้นทุนไม่น่าจะเยอะนะเพราะว่ากล้องก็เราซื้อมานานแล้วก็คืนทุนไปแล้ว
ครับ อ่า
กาแฟก็เป็นกาแฟของเราเองก็ยังไม่ถึงก็ไม่กี่บาท
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านก็เป็น บ้านเราเองไม่ต้องเช่า
อ่า
เห็นไหม
save หมดเลย
ก็ใช่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ
อ่า
ผมกำลังบอกทุกคนว่านี่คือความพิเศษของธุรกิจนี้มันสามารถที่จะผ่อนความสำเร็จเนี่ยที่เราบอกว่ารายได้เดือนละแสนเมื่อกี้
อืม
เราสามารถผ่อนกันเดือนละพันสองพันห้าพันเอาเท่าที่พร้อม เดือนไหนไม่มีสักบาทก็ไม่ต้องผ่อนยังได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่า รายได้หลักแสนต่อเดือนที่เป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้อะเราสามารถผ่อนได้เท่าที่เราพร้อม
อืม
ไม่คิดดอกเบี้ยด้วยซ้ำ
แล้วอาจารย์ใช้วิธีการเนี้ยคุยกับทีมงานก็พูดแบบเนี้ยง่ายๆแบบเนี้ย
ก็ให้เขาเข้าใจเรื่องพวกนี้เพราะว่าผมเนี่ยผมบอกแล้วว่า คนหนึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยจริงๆเราก็เหมือนที่อาจารย์บอกเราก็คือโค้ชเราก็คือครู
อืม
เราก็เป็นคนที่เป็นเหมือนญาติเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนพี่น้องกับเขา
ครับ
เราก็ต้องคอยดูแลคอยชี้แนะชี้นำในทุกๆเรื่องแหละ
อืม
ให้เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตไปได้กับทำธุรกิจควบคู่กันไปได้จนเขาเนี่ยประสบความสำเร็จ
ครับ
นะเราก็เลยให้เขาเข้าใจธรรมชาติว่า บางคนเนี่ยพอจะมาทำเครือข่ายปุ๊บอ๋อผมต้องซื้อรถก่อน
อ่าฮะ
ผมต้องเดี๋ยวผมจะได้เงินเกษียณมาสักก้อนหนึ่งก่อน
อ่า
แต่ถามว่าเครือข่ายเมื่อกี้สมัครเข้ามายังไม่ได้ซื้อสินค้ามาใช้เองเลยแต่สามารถคุยกับเพื่อนได้ไหม
อืม ได้
ได้สามารถโทรไปหาเพื่อนได้เพื่อนตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะทำอะไรอยู่เป็นไงลูกกี่ตอนนี้ลูกเรียนถึงไหนแล้วงานเป็นยังไงบ้างเศรษฐกิจขายของเป็นไงไหม
อืม
เพื่อนก็บอกโหแล้วโควิดแกก็รู้ฉันเนี่ยเครียดจะตายอยู่แล้วไม่รู้จะทำไง
อ่า
ก็นี่ไงก็เลยปรึกษากันก็เหมือนฉันเลยอ่ะฉันก็เครียดอ่ะ
<laughs> เออ
แล้วแกทำอะไรแกมีอะไรทำบ้างวะ
อืม
ฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำอะไรเราบอกพอดีเลยพอดีเลยฉันเนี่ยนะเครียดอยู่เนี่ยแล้วบังเอิญว่าเพื่อนฉันเนี่ยท่านอาจารย์กองคำเนี่ยโทรมาหาแล้วก็บอกว่าตอนนี้เขาทำ
เออ อืม
เอ็มตา Network ออนไลน์หรือว่าทำ network marketing อยู่
อ่า
นะฉันก็เลยมีความรู้สึกว่าแล้วมันทำยังไงพอคุยกันปุ๊บนะเฮ้ยฉันรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนที่ฉันคิดนะเว้ย
อ่า
ทุกอาจารย์เขามาคุยกับฉันก็ไม่เห็นมาขายของฉันเลยแต่เขาขายโปรเจกต์ขายธุรกิจอ่ะ
อืม
ขาย อาชีพที่มันมีความพิเศษมากๆเลยอ่ะ
อืม
เช่นเราคุยก็เห็นลงทุนน้อยไม่เสี่ยงทำง่ายรายได้ดีมีอนาคตและแถมเป็นธุรกิจของเราเอง
อ่า
แล้วใครไม่ต้องการอ่ะทุกคนแสวงหาสิ่งเหล่านี้อยู่ทั้งนั้น
แล้วทำไมผู้คนถึงไม่เห็นมีความเข้าใจแบบนี้เลย
เอาแล้วก็ใครจะไปพูดแล้วก็ฟังอ่ะ
อ๋อนั่นสิ <laughs> อ้าวตกลง passive income เนี่ยมีอยู่จริง
มีอยู่จริง
แล้วผ่อนได้ด้วย
แล้วผ่อนได้ด้วย
อ่า
ค่อยๆสร้างไป ไม่จำเป็นไอ้คือ passive income ที่ไม่ ที่ผ่อนได้มันก็มีหลายอย่างนะเช่น สร้างบ้านให้เขาเช่าแบบเนี้ย
อ่า
เราไม่มีเงินสดสร้างบ้าน
ครับ
เราก็ไปกู้ธนาคารมาแต่เมื่อไหร่ที่เราผ่อนธนาคารหมดบ้านที่เราสร้างเนี่ยเราปล่อยให้เขาเช่า
อ่า ครับ
ก็แสดงว่าเราก็ผ่อน passive เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเรากู้เงินมา3 ล้านบาทมาสร้างอาคารพาณิชย์ให้เขาเช่า
ครับ
แต่เราก็ผ่อนธนาคารเดือนละหมื่นสองเดือนละหมื่นเดือนละ 30,000 30,000 30,000อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอเราผ่อนหมด3 ล้าน
ครับ
บ้านหลังนี้ก็ทำเงินให้กับเรา
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องโดยเราไม่ต้องทำงานเราก็เก็บค่าเช่าอย่างเดียวรายได้แบบนี้ก็เรียกว่ารายได้แบบ passive ก็คือไม่ต้องทำงานแต่ก็มี
อ๋อ ทำครั้งเดียว
รายได้ใช่ทรัพย์สินมันทำเงินให้กับเรา
ครับ
อันนั้นก็เรียกว่ารายได้แบบ passive ในธุรกิจเครือข่ายก็เหมือนกันคุณก็แค่สะสมองค์กรไป1คน2คน3คน5คนเดี๋ยวคุณมีองค์กรเป็นหมื่นคนในเมื่อคุณมีองค์กรเป็นหมื่นคนนะองค์กรคุณก็ขยายต่อไปซื้อกินซื้อใช้ทำงานทำธุรกิจกันไป
อืม อ่า
คุณก็จะมีรายได้แบบ passive income
ในยุคอดีตหลายคนอาจจะต้องเข้าบริษัทก่อนอาจจะต้องเรียนรู้ก่อนวันนี้คุณผู้ชมนั่งอยู่กับที่นี่แหละ
ครับ
อยู่กับบ้านแล้วก็กดติดตามนะช่อง YouTube ของท่านอาจารย์กองคำวงยางไว้
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราจะมาให้ความรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
ให้ไปจนแบบที่เรียกว่าอ๋อเข้าใจแล้ว
ครับ
มันเป็นแบบนี้เอง
ครับผม
อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยโทรเข้ามาตอนนี้อย่าเพิ่งโทรเข้ามาใช่ไหมยังไม่ให้โทรใช่ไหม
ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องโทรครับ เพราะว่ายังกินกาแฟอยู่
<laughs> อ่ะโอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณปู่เจมากเลย
ครับ
เรายังมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายเลยที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคอนเทนต์ถัดไปนี่นะครับต้องบอกว่า มีหลายคนมากเลยที่เรียกว่าโอ้โห เป็นด็อกเตอร์มีความรู้สูง
ครับ
บ่นกันมากว่าทำไมถึงทำยากเหลือเกินธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาพบกันคอนเทนต์ถัดไปนะวันนี้ต้องขอบคุณปู่เจนะฮะแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะฮะเรายังมีข้อมูลดีๆแบบนี้ที่คุยกันแบบง่ายๆไม่ต้องเรื่องเยอะเข้าใจถึงเข้าใจง่ายๆแบบนี้มาฝากกับคุณผู้ชมอีกนะครับวันนี้ผมกับปู่เจลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ